จูงกะสวัสดีครับพี่น้องครับหลังเวทีเกิดอะไรขึ้น นักข่าวจากสำนักไหนเนี่ย มาสัมภาษณ์บอสโจ นี่ล่ะเอ๊ ก่อน
อะไรอ่ะ อันนี้เรามาฝากพ่อโดนครับทุกคนพ่อโดนเออ
โอ้ มีของฝากว่า
เอาของมาฝาก
บี บี
กินคุณไหมพ่อ
คืออะไรอ่ะ
โคโลนโคโลนพ่อ
นี่วะ
ของฝากจากญี่ปุ่นนะพี่น้อง
ห้าหมื่นซับแล้วเนี่ยเอามาแจก
ฉลองห้าหมื่นซับเอามาแจก
แจกแจกเฉพาะพ่อโดนโดยตรงเลย
เปิดดูได้ไหมเนี่ย
ได้ได้
เปิดยังไงอ่ะ
กี่เหลือ
มาใส่ของฝากลูกสาว
เนี่ย
นี่ยังนะมันโอเพชรนี่จีเนี่ย
แม่
คือมี คือมีหู
เสี่ยเอ็มอยากได้
คืออะไรเนี่ย
โคโลนโคโลนที่ถูกรักแร้
เอาเอาให้เสี่ยเอ็มดีกว่าเอา
โอ้โห
เออ
โอ้ย
คุณคู่ควรอ่ะ
มัน
เอาเดี๋ยวมาพาไปใช้แป๊บนึงก่อน
ไปสาธิตสาธิตก่อน ของฝากจากญี่ปุ่น
พี่พีท
ครับผม
พี่ฝันถึงผมใช่ไหม
อะไรนะ
พี่พี่บอกว่าอะไรนะมาถามอายุกันแหม
เออ
แมน
แกฝันเห็นว่านั่นแกจะซื้อหวยแล้วล่าสุดอ่ะ
เฮ้ย
ใช่ใช่อุ้ยอย่าไปพูด
ไอพี่ฝันว่าไงบ้าง
ฝันดีใช่ไหม
ฝันดีฝันเห็นก็เลยทักไปถามว่าอายุเท่าไหร่
เอาละ อายุอะไรเดี๋ยวจะได้สวยเอาละสองหาพี่น้อง พี่พีทฝันถึงเสี่ยอาม หลังเวทีสดๆนะพี่น้องครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจแล้วกันนะพี่น้องว่ารายการนี่อย่างเนาะ นะพี่น้องบรรยากาศการเปลี่ยนฉากเปลี่ยนชุดเนาะ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
อาริกาโตอาริกาโต
ก็ดีใจไง
ผู้จัดการ ก็เดี๋ยวก็อยู่ตรงนี้ครับผู้จัดการผมนะก็มาเป็นตัวแทนผมอยู่ตรงนี้กับเฮียหน่อยพร้อมกับทีมผู้บริหาร เราได้แต่งตั้งกัน
ก็มีโอกาสได้เก็บบรรยากาศให้พี่น้องบ้างครับ หลังเวที สองนาทีสามนาที ครับพี่น้องครับก็ ข้างในเสียงดังนิดนึงครับว่าเพลงนี้ก็ติดลิขสิทธิ์นำผมก็เลยขออนุญาตย่างออกมาข้างนอกครับพี่น้อง จะสรุป สรุปครับพี่น้องสรุป สถานการณ์วันนี้ ตั้งแต่อยู่สนามบินเนาะบอกผมกะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเสี่ยนนท์ซอบีนะครับ ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว เสี่ยนนท์ ก็ได้ไปกินข้าวน้ำกันครับ แล้วก็ได้ไปนอน อ่าคอนโดเสี่ยนนท์ครับโอ้สุดยอดหลายๆเป็น เป็นเขาเรียกว่าเป็นบุญและบารมี <laughs> โอ้เสี่ยนนท์ ได้ไปนอนคอนโดเสี่ยนนท์เนาะครับแล้วก็ ช่วงบ่ายครับ ก็ได้ไปเตรียมตัวรับอีหล่าบอโจนะครับแล้วก็บรรยากาศก็จังที่ ทุกคนเห็นเนาะครับก็โอ้อบอุ่นแน่ครับพี่น้องทั้งมวลทั้งห้าทั้งตื่นเต้น แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งครับพี่น้อง ผมแบบรู้สึกว่าประทับใจประทับใจมากเลย แบบบรรยากาศครับตอนตอนที่อยู่สนามบินนี่คือแบบโอ้โห แบบ โคตรแบบโคตรสุด เหนือคำบรรยายหรือ เหนือคำบรรยายครับพี่น้องครับ แล้วก็หลังจากที่ ไปจากสนามบินเนาะเรียบร้อยแล้ว กะ ไปกินข้าวกับกับบอโจ เสี่ยนนท์แล้วก็อีหลาเนาะ แล้วก็ซ้อนุช โอ้โหร้านประจำของบอสโจครับ และบอสโจก็คือเพิ่นก็มีบ้านอยู่แถวนี้นำ ก็ได้ไปมีโอกาสได้ไปกินข้าวนำ บอสโจกับอีหลากับเสี่ยนนท์โอ้ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยครับเป็นบุญ ของผมเนาะ แล้วตอนนี้ครับพี่น้องครับ มาถึงหลังเวที บอสโจครับกลับจากญี่ปุ่นครับผมก็ได้มาแวะมาแวะให้กำลังใจทีมงานเลย กับพี่ลากับมาเนาะโอ้สุดยอดหลายครับเนี่ยคือหัวใจผู้นำ เป็นห่วงทีมงานตอนอยู่ญี่ปุ่นนี่ก็ ทักมาหาเสี่ยนุ่นซุมือนี่พี่น้องครับ เออก็คือแบบถามข่าวข้าวลูกน้องเนาะ เนี่ยคือแบบสุดยอดครับผู้นำครับพี่น้อง สุดยอดหลายๆแล้วก็เมื่อกี้ครับ <laughs> พี่พีทซื้อของมาฝากเสี่ยนนท์เสี่ยนนท์โยนให้ผมตัวแม่อย่างน้อปะเนี่ยเนาะเดี๋ยวต้องไป ศึกษาด้วยนี่ <laughs> แล้วก็นางงานมันนี่ครับพี่น้องคนหลายครับ อายะเลยขนาดแบบฝนตกเลยพี่น้องฝนตกสองรอบ รอบสองสามรอบนี่แหละครับคนนี่เต็มสังกะสีเลยสุดยอดครับสาวน้อยลำเพลินโชว์ โอ้สุดยอดหลายครับผม แล้วอีกอย่างหนึ่งครับผมพี่น้องเมื่อนี้ครับ ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี พลังเงียบ เอฟ ซี อีหลา เอฟ ซี บอสโจ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์ทุกคน เอฟ ซี เสี่ยนนท์นะครับ เอฟ ซี พ่อการชัยครับตอนนี้ช่องผมเสี่ย เอ็ม Jo2 official ครับ มียอดคนติดตาม สามหมื่น subscribe เป็นที่เรียบร้อยครับผมขอบคุณหลายๆครับขอบคุณทุกคนหลายๆครับผม ที่แบบ เฮ็ดให้ผมมีทั้ง สามหมื่นคนติดตามเนาะครับพี่น้องครับ กากันเสียงดังกะขอขออภัยพี่น้องนำด้วยครับเพราะว่าตอนนี้อยู่หลังเวทีครับผมกะสิได้เป็นบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งครับก่อนหน้านี้ แล้วก็ตอนนี้ผมก็ได้ย่างออกมาข้างหลังเวทีประมาณสัก เกือบร้อยเมตรครับพี่น้องแต่ว่าเสียงก็ยังดังอยู่เนาะ ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่ติดตามให้ผมเนาะ <coughs> แล้วก็มื้อนี้ครับพี่น้องก็เขามาเบิ่งคลิปอย่างล้นหลามกลับมาจากญี่ปุ่นแล้วนี่ ก่อนหน้านี้นี่พี่น้องไปเที่ยวญี่ปุ่นกันหมด ตอนนี้ก็พี่น้องก็กลับมาแล้วก็บอสโจอีหลาก็มาฮอดไทยแล้วครับ ดีใจหลายครับพี่น้องคิดฮอดครับคิดฮอดบอสโจ มื้อนี้ต้องไปกินข้าวกันก็ ไปคุยกัน หลายๆอย่างครับพี่น้องโอ้ดีใจหลายครับดีใจหลายที่มีโอกาสได้มาอยู่จุดนี้ครับก็ขอบคุณบอสโจที่ให้โอกาสครับผมขอบคุณเสี่ยนนท์ขอบคุณพ่อกันชัยครับ ซอนนซอบีอีหลา ครับผมแล้วก็ พี่พี่เอฟไอพี่พี่ เอฟ ซี พลังเงียบทุกคน พี่แอดมินนะครับที่ให้คำแนะนำตลอดมาครับผมขอบคุณหลายๆครับ <coughs> เดี๋ยวบอกกันอีกสักนาทีหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือจังว่าหันนี่เนาะพี่น้องก็คือจังก่อนหน้าเนี่ยที่คลิปที่ผมได้ลงไป พี่น้องล่องล่องไปเบิ่งได้ครับผู้ใดบ่ทันได้เบิ่งคลิปก่อนหน้านี้ ไปเบิ่งเลยครับบรรยากาศหน้าเวทีเมื่อกี้นี่ โอ้โหสุดยอดพี่น้องพี่หลากับบอสโจออกไปหน้าเวที คนกรีดกราดแล้วก็แบบออกมาถ่ายรูปน้ำลายอันนี้คือสาวน้อย ลำเพลินโชว์นะพี่น้อง แล้วก็วันที่ยี่สิบเอ็ดครับผม มีงานเปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องแล้วก็ค่ายโตเกียวมิวสิก นำทีมโดย บอสบิ๊กอ่าบอสบิ๊กครับ แล้วก็น้องซีแกม แล้วก็อีกหลายๆคนครับพี่น้องก็ให้พี่น้องนะครับฝากงานนะพี่น้องผู้ใดอยู่ใกล้กับมามวนนำกัน บัตรอ่าขันผู้ใด มาบ่ได้เขากลุ่มปิดได้ครับทักไปที่เพจอ่าสาวน้อยเพชรบ้านแพง ครับผมเขามามวนนำกันครับพี่น้องบัตรราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทคุ้มแน่นอน ระบบแสงสีเสียงอลังการแน่นอน ซึ่งผมขอบอกเลยคำเดียวว่า ในประเทศไทย บ่มีไผมีแบบนี้ แล้วก็เป็นมิติใหม่แห่งวงการหมอลำ ครับผมฝากพี่น้องไว้แค่นี้ครับพบกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ